รอรอข้าวด้วยนะคะ ไปสั่งข้าวให้ลูกแล้ว แล้วก็คิดว่า เอ๊ะมานิดนึงก็ยังดีนะ เพราะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราไม่ได้ลงจริงๆนะพี่ต้าว่าป้ายาสมบัติคือไวให้เนาะนะคะพี่ต้าว่าสวัสดีคุณอังกีต้าค่ะแม่สังหวนสวัสดีส่งกำลังใจนะคะพี่ไทยน้อยสวัสดีคุณนาคาไม้ผ้าม่านนะคะ แล้วก็ค่ะแล้วก็อ่าคุณคุณรจนานะคะ สวัสดีคุณหนูนีใจดีด้วยแม่สบาสวัสดีค่ะคุณแม่สงวนก็สวัสดีคุณหนูนีใจดีนะคะพี่สาธิตสวัสดีค่ะแม่สบาก็สวัสดีทุกคนรอบห้องเลยนะคะ พี่จำลองว่าสวัสดีจ้านะคะ คุณแต้มนะคะ แล้วก็คุณธนาวดีเพจบอกว่าสวัสดีคุณศิริชัยด้วยนะคะพี่เอก็สวัสดีพี่ตูนด้วยนะคะ แล้วก็ยายแบบก็ก็โดนไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แบบไอไอน่าจะแบบนะไอไอก็น่ารักนะน่าอยากจะให้เราพักผ่อนบ้างนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วไลฟ์ทุกเช่นจู้หาวเช่นจู้หาวเช่นนี่ข้านี่เช่นมาแล้วตัวบุคีอะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊เต่าอ่ายายแบบว่าสวัสดีจ้าส่งกำลังใจค่ะตอนเย็นก็นอนอีกนะคะทุกคนเนาะสวัสดีทุกๆคนเลยค่ะโอ้ทุกคนน่ารักจังเลยอ่ะเข้ามาไวมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่าน้องวันนี้มาดามแฟนเพจนะคะมาดามจอยสวัสดีค่ะพี่จำลองสวัสดีคุณบุญยงด้วยนะคะพี่ธนาวดีเพจสวัสดีคุณต้นด้วยนะคะ แล้วก็อ่าพี่ตูนบอกว่าสวัสดีคุณธนาวดีเพจค่ะน้องต้นสวัสดีคุณครับอ่าพี่ตู้นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่เอมี่ลูกสองนะคะ คุณคนเลื่อนฟอนนะคะ สวัสดีค่ะพี่พิงค์นะคะ แล้วก็อ่าน้องวันนิพาบอกว่าสวัสดีจ้านะคะ คุณพี่นะคะคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่เอมี่ลูกสองนะคะ คุณคนเลื่อนฟอนนะคะ สวัสดีค่ะพี่พิงค์นะคะ แล้วก็อ่าน้องวันนิพาบอกว่าสวัสดีจ้านะคะ คุณพี่นะคะคุณตอนเย็นก็นอนอีกนะคะทุกคนเนาะสวัสดีทุกๆคนเลยค่ะโอ้ทุกคนน่ารักจังเลยอ่ะเข้ามาไวมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่าน้องวันนี้แล้วก็ภาษาอังกฤษส่งกำลังใจด้วยบอกให้แน่ <laughs> เจ้าสื่ออีหยังนะคะน้องต้นก็สวัสดีครับคุณธนาวดีเพจพี่จำลองว่าอ่านให้วายายดาด้วยนะคะพี่เอสมวนสวัสดีคุณปูด้วยนะคะพี่ธนาวดีเพจสวัสดีคุณจำลองค่ะพี่แต้มบอกว่าสวัสดีพี่เอกกนิพาอ่อนซอยนะคะพี่พิจิตรสวัสดีค่ะมือทำกับข้าวได้จากพี่อริยารักๆนะคะพี่ปูก็สวัสดีคุณแม่ก็โดนไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแล้วก็แบบไอไอน่าจะแบบนะไอไอก็น่ารักนะน่าอยากจะให้เราพักผ่อนบ้างนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วไลฟ์ได้ตอบคอมเมนต์ก็ไม่ได้ไปหาเพื่อนก็ไม่ได้โดนจำกัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง น้องกีตาร์เพิ่งจะปลดล็อกเมื่อกี้ แล้วน้องกีตาร์ก็มาขึ้นไลฟ์
找找爸爸。为什么不是在你？
不是你去店那个饭那边等他就可以了，等他走过来。他在那个 seven อีแล้ว他在九九那边คุณกวางโฟดด้วยนะคะพี่อริยาก็ให้อะไรมาเนาะน้องกีตาร์อ่านบุเปียนเด้อันนี้นะคะพี่กวางก็ขับรถครับได้ครับนะคะยายสมบัติก็สวัสดีจากคุณอริยาน้องระดาสวัสดีคุณแม่เอมี่นะคะแล้วก็อนงนภัสบอกว่าเราก็ไม่แบบว่าทำไมวันนี้น้องกีตาร์มาตอนเย็นแม่เวลน้องกีตาร์โดนอ่าโดนจำกัดนะคะกรรมจำกัดโพสโพสก็ไม่ได้ลงคลิปก็ไม่ได้รอรอข้าวด้วยนะคะ ไปสั่งข้าวให้ลูกแล้ว แล้วก็คิดว่าเอ๊ะมานิดนึงก็ยังดีนะ เพราะว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราไม่ได้ลงนะคะพี่ธนาวดีสวัสดีพี่หมูหมูด้วยน้องระดาสวัสดีคุณพัฒพรด้วยพี่พัฒพรสวัสดีคุณธนาวดีเพจนะคะแล้วก็พี่ไทยน้อยสวัสดีคุณน้องระดาค่ะพี่หนูดีใจดีก็สวัสดีว่าสวัสดีคุณอารยาด้วยพี่หนงสวัสดีทุกท่านนะคะพี่จำลองสวัสดีคุณธนาวดีเพจค่ะพี่ปูสวัสดีคุณพี่ปูด้วยอ่ะพี่ปูสวัสดีคุณบุญยงอุ้ยค่อยกระไดเนาะ สวัสดีค่ะยายสมบัติกอดน้องตูนนะคะกอดพี่แต้มด้วยพี่หนุ่มนาก็สวัสดีทักทายทุกคนค่ะพี่ตูนบอกว่าสวัสดีคุณสิริชัยแล้วก็พี่แต้มด้วยนะคะพี่แต้มก็สวัสดีค่ะคุณยายเออมาพักผ่อนกับลูกกับลูกบ้างวันนี้คือมีเวลาให้ลูกทั้งวันเลย <laughs> ลูกนอนแม่นอนลูกนอนแม่นอนแล้วนอนแข่งกัน <laughs> ทำให้เรามีความสุขอะนะคะแม่แบบว่าสวัสดีคุณพี่แต้มค่ะนะคะพี่หน้องก็วันนี้ปวดท้องมากนะคะเข้ามาแป๊บเดียวได้ไม่เป็นไรนะคะน้องกีตาร์ก็มาทักทายเพื่อนพี่เพื่อนๆทุกคนคิดถึงทุกคนนะคะเจ้าได้อีก <laughs> อะไรนะแบบนี้จำชื่อเจ้าได้อีกว่าซั่นพี่อริยาหัวเราะค่อยนะคะพี่รจนามามาเจอไลฟ์ครั้งแรกรจนาด้วยนะคะพี่กันก็บอกว่าสวัสดีจ้าคุณอนงนภัสนะคะพี่อนงก็สวัสดีนึกว่านึกว่าแตนตอน <laughs> จริงๆนะพี่ตั้งว่าป้ายาสมบัติคือไวให้เนาะนะคะพี่ตั้งว่าสวัสดีคุณอังกีต้าค่ะแม่สังหวนสวัสดีส่งกำลังใจนะคะพี่ไทยน้อยสวัสดีคุณนาคาไม้พม่านนะคะแล้วก็สวัสดียามเย็นนะคะแล้วก็ยายสมบัติสวัสดีคุณรจนาด้วยนะคะพี่อารยาก็สวัสดีค่ะนะคะสาวซ้ำน้อยสวย ไม่ใช่ป้าสวัสดีค่ะมาไล่ตอนเย็นเหรอป้าเขาเพิ่งปลดล็อก เขาเพิ่งปลดล็อกป้าค่อยเลยมาขึ้นค่อยเลยมาขึ้นดูนะปังหวนนะคะพี่การบอกว่าสวัสดีคุณแนะนำวริเพชรค่ะพี่จำลองว่าสวัสดีนะคะคุณปูนะคะแล้วก็พี่บุญยงก็สวัสดีด้วยนะคะพี่บุญยงสวัสดีคุณแม่สงวนค่ะแม่สงวนไม่เป็นไรเราก็เอาเวลานี้แหละไปพักผ่อนกับลูกก็นอนกับลูกจนแบบจนแบบว่า พี่สาวโทรมาค่อยสะดุ้งตื่นค่อยสะดุ้งตื่นเสร็จก็มาลอง
回家找，等下等下我就一心来等下。
อ่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวน้องกีตาร์ น่ารักมากอุ้ยขอบคุณค่ะคุณยายสมบัติบอกว่าสวัสดีพี่ขวัญเรือนด้วยนะคะคุณทองสัญญาลาบอกว่าน้องระดาแฟนเพจสวัสดีจ้านะคะน้องระดาสวัสดีคุณยายสมบัติด้วยนะคะพี่สุสดาบอกว่าน้องระดาสวัสดีด้วยนะคะพี่กันสวัสดีคุณสิริชัยค่ะพี่เอกกนิพาอ่อนซ้อยสวัสดีพี่แต้มด้วยนะคะพี่สิริชัยว่าสวัสดีครับคุณแม่กันนะคะแล้วก็พี่สิริชัยสวัสดีคุณยายสมบัติด้วยพี่จำลองสวัสดีคุณสิริชัย ขออภัยด้วยนะเพราะว่าตอนเช้ามันขึ้นไม่ได้นะคะทุกคนเนาะแล้วก็ไปหาเพื่อนนะคะก็จะเอาของลูกไปนะคะจำของใครได้ก็จะไปสวัสดีค่ะคุณคุณนุ่มนาธาตุพนมนะคะพี่บุญยงว่าช่องอื่นคอมเมนต์ไม่ได้เลยค่ะนะคะโอ้จริงเหรอจริงเหรอพี่บุญยงทำไมเป็นอย่างนั้น พี่จำลองสวัสดีค่ะสวัสดีคุณกวางโฟดด้วยนะคะพี่อริยาก็ให้อะไรมาเนาะน้องกีตาร์อ่านบุกเปียนเดอันนี้นะคะพี่กวางก็ขับรถครับได้ครับนะคะยายสมบัติก็สวัสดีจากคุณอริยาน้องระดาสวัสดีคุณแม่เอมี่นะคะแล้วก็อนงนภัสบอกว่าพอน้องระดาสวัสดีนะคะคุณยายเวลพี่ธนาวดีเพจแล้วก็สวัสดีคุณน้องระดาค่ะพี่สุสดาบอกว่าสวัสดีคุณพัฒพรด้วยนะคะคุณแม่แววบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะนั่นก็อีอีผาจู่ๆหาอีกก็เตรียมมาเลย
是谁那个阿姨的？
不是。
สวัสดีค่ะยายสมบัติกอดน้องตูนนะคะกอดพี่แต้มด้วยพี่หนุ่มนาก็สวัสดีทักทายทุกคนค่ะพี่ตูนบอกว่าสวัสดีคุณสิริชัยแล้วก็พี่แต้มด้วยนะคะพี่แต้มก็สวัสดีค่ะคุณยายโลอายุใช่เนี่ยน้องกีตาร์ก็ว่ายายสมบัติมาเอ้ยเดี๋ยวยายสมบัติจะพิมพ์ไม่มีใครพิมพ์เลยมีแต่มีแต่พี่พี่รจนานะคะพี่รจนาเข้ามาปุ๊บก็พิมพ์นะน้องกีตาร์ค่อยเห็นคอมเมนต์ไม่เห็นคนไงปกติเราจะได้พูดคุยกันตอนเช้าใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ได้พูดคุยกันเลยน้องกีตาร์ก็เลยคิดถึงทุกคนก็เลยมานะคะถามว่าจริงๆไม่มาก็ได้ไหม
为什么不是在你？
不是你去店那个饭那边等他就可以了，等他走过来。他在那个 เซเว่นอีแล้ว他在九九那边คนไงปกติเราจะได้พูดคุยกันตอนเช้าใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ได้พูดคุยกันเลยน้องกีตาร์ก็เลยคิดถึงทุกคนก็เลยมานะคะถามว่าจริงๆไม่มาก็ได้ไหมไอ้แดงคนเดิมด้วยนะคะพี่เอสวัสดีทุกคนค่ะพี่จำลองสวัสดีคุณไอ้แดงด้วยนะคะแล้วก็ไอ้แดงสวัสดีพี่ตูนด้วยนะคะแล้วก็พี่วิรภาพก็สวัสดีค่ะนะคะคุณพี่ตูนนะคะแล้วก็ พี่วัฒนากลมกิ๊บพี่สถิตบอกว่าสวัสดีจ้านะคะคุณอาคาไทยน้อยนะคะพี่หน่งก็บอกว่าสวัสดีครับวันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้เข้ามาเลยอู้วันนี้น้องกีตาร์สวัสดีค่ะนะคะจะมาขึ้นใหม่อะไรตอนนี้ว่าสั้นเพจจำลองน้องกีตาร์เพิ่งโดนปลดล็อกน้องกีตาร์โดนโดนบล็อกไปยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> แม่เอมมี่นะคะพิมพ์ชื่อเล่นให้น้องกีตาร์ด้วยนะน้องกีตาร์ลืมอีกแล้วนะคะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวนะแต่ไปแต่มาน้องวันนี้พาว่าสวัสดีนะคะทำให้เรามีความสุขอะนะคะแม่แบบว่าสวัสดีคุณพี่แต้มค่ะนะคะพี่หน้องก็วันนี้ปวดท้องมากนะคะเข้ามาแป๊บเดียวได้ไม่เป็นไรนะคะน้องกีตาร์ก็มาทักทายเพื่อนพี่เพื่อนๆทุกคนคิดถึงทุกคนนะคะแต่ครั้งนี้ก็คือไปหาเพื่อนไม่ได้โพสต์ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะฉะนั้นก็ครั้งนี้ก็ถือว่า แสดงว่ายายสมบัตินี่เป็นคนที่พิเศษมากเลยนะคะพี่พัฒพรก็สวัสดีคุณพรธัญราชนะคะพี่ธนาวดีเพจสวัสดีค่ะน้องระดาสวัสดีคุณอยู่หนูดีใจดีด้วยนะคะแล้วนี่คนสวย love ๆนะคะแล้วก็ <coughs> อ่านไปอ่านมาที่เดิมนะคอมเมนต์พี่หมุมบอกว่าสวัสดีคุณทัศนีด้วยนะคะพี่ทัศนีสวัสดีคุณยายสมบัติเดี๋ยวทุกคนน้องกีตาร์ขับรถไปนั่นก่อน
没有爸爸爸。
อ่า你坐这边妈妈要去带姐姐先，姐姐看不到。จำลองค่ะนะคะมาดามจอยว่าสวัสดีคุณอาจอยจากโคราชจ้านะคะแล้วก็พี่วัฒนากลมเกี้ยงสวัสดีทุกคนนะคะพ่อบอลมักมอนก็สวัสดีจ้านะคะคุณอ่านะคะมีคนกดแชร์มีคนกดแชร์ประมาณประมาณสิบหกแชร์นี่แหละแล้วก็ยอดมันก็อยู่ที่ประมาณอ่า เจ็ดพันเจ็ดหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่าแล้วใกล้กันสวัสดีคุณหนูนีด้วยนะคะแล้วก็พี่จำลองว่าคุณเอ๊ะสวัสดีจ้าพี่สิริชัยก็สวัสดีนะคะคุณน้องระดานะคะพี่สิริชัยก็ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะส่งโฆษณาไลฟ์สดให้ สาธุสาธุสาธุพี่พัฒพรสวัสดีคุณพรสัญญาราชนะคะแล้วก็สวัสดีจ้า
那个机上哪个安哥的？
安哥你走过去还有一个店不了的钱多给你啊是吗？你过去呢？
啊，哪个前面那个店啊？
คอมเมนต์เลยนะ อ่ะพี่บอกว่าสวัสดีนะส่งกำลังใจนะคะคุณแม่สงวนนะคะพี่หนูนี่ก็สวัสดีคุณพี่พิงด้วยนะคะคุณยายสมบัติว่าสงสัยยายสมบัติรอดอีกก็ไม่ได้อีกปรากฏก็คือวันนี้นอนทั้งวัน <laughs> นอนทั้งวันนะคะสวัสดีจ้านะคะน้องวันนี้พาคนสวย <laughs> ค่อยไปว่าคนอื่นค่อยก็ได้ยินเขาพูดแบบนั้นแต่อันนี้ค่อยเห็นเจ้ามาก่อนเพื่อนเลยนะค่อยไลฟ์สดค่อยไลฟ์ปุ๊บพี่อันยายสมบัติมามาก่อนเพื่อนเลยโปรไฟล์โพสอีกก็ไม่ได้อีกปรากฏก็คือวันนี้นอนทั้งวัน <laughs> นอนทั้งวันนะคะ สวัสดีจ้านะคะ น้องวันนิพาคนสวยนะคะพี่กันบอกว่าเขาแค่อยากให้น้องกีตาร์พักผ่อนเมนถ้าไม่ทำถ้าแบบไม่เป็นแบบนี้น้องกีตาร์ก็ไม่พักจริงๆ <laughs> ทุกวันจริงๆวันนี้ได้นอนเต็มชั้นนะคะพี่ตูนก็สวัสดีคุณพ่อวันนะคะพี่วีรภาพพ่อม่านนักมวนนะคะไอ้แดงคนเดิมก็สบายดีนางสาวกีตาร์นะคะสบายดีจ้าไอ้แดงเป็นจะไดเนาะสบายดีบ่จ้าน้องกีตาร์ก็บ่เห็นไอ้โดดแล้วเนาะ你进去店自己走就可以了，他就有有安哥那个卖那个本来呢你拿多二二十块钱我买了五包的，你看够不够？你拿多二十块钱。ก็แม่แววสวัสดีค่ะคุณแม่สบาพารวยนะคะคุณไฮน้อยก็สวัสดีคุณบุญยงนะคะอ่าบุญยงเซให้ขอบคุณค่ะนะคะพี่สาธิตก็สวัสดีคุณแม่สบาด้วยนะคะแล้วก็ <coughs> เอาคุณพระ